สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะพามาชมวิธีการสร้างเครื่องเสียงในกระบะรถยนต์นะครับ ซึ่งอันนี้จะทำเป็น สิบห้า นิ้ว สี่ ดอกนะครับ ซาวเต็ม อันนี้ก็จะเป็นชุดเดิมที่เรารื้อลงนะครับพอดีลูกค้าต้องการที่จะเพิ่มจาก สิบห้า นิ้ว หนึ่ง คู่ เป็น สอง คู่นะครับ ก็คือ สิบห้า นิ้ว สี่ ดอก อันนี้เราได้รื้อแล้วก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างเราก็ได้กำลังวัดตู้นะฮะคำนวณสูตรตู้ ซึ่งเมื่อเราคำนวณสูตรตู้ได้แล้วนะฮะ เราก็จะมาทำการตัดไม้นะครับ ตามที่เราวัดเอาไว้ เมื่อเราตัดไม้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาประกอบเป็นตู้ลำโพงนะครับ ซึ่งก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ตู้ลำโพงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็คือเป็นตัวกรอบตู้นะครับ เราก็จะมาทำหน้าดอกลำโพงนะครับ ซึ่งจะเอาไว้ยึดตัวดอกลำโพงนะฮะ อันนี้ก็จะต้องใช้เวลานิดนึงในการแต่งนะฮะ แต่งให้มันเข้าสนิทมากที่สุดนะฮะ อันนี้วงก็จะเป็นวงดอกนะฮะ สิบห้า นิ้ว อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะฮะ ซึ่งช่างก็กำลังหาจุดศูนย์กลางอยู่นะครับ เมื่อเราทำหน้าดอกลำโพงได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการติดตั้งประกอบเข้ากับตู้ลำโพงนะครับ หน้าตาของตู้ลำโพงก็จะประมาณนี้นะฮะ หลังจากที่เราตีตู้ลำโพงเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราก็จะต้องยกขึ้น เพื่อทำซาวตัวครอบนะฮะ เราก็จะต้องสร้างตัวโครงสร้างก่อนนะครับ ทำเป็นฉากให้แข็งแรง เพื่อที่จะเอาตัวซาวมายึดติด ต่อไปเราก็มาทำการนะฮะ ขึ้นโครงสร้าง ตัวงานซาวนะครับ อันนี้เราจะใช้ไม้เป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ เก้า มิลนะฮะ เป็นตัวทำโครงนะครับ เมื่อเราตีปิดตัวตู้นะฮะ เราก็จะได้แนวของตัวของซาวนะฮะ ก็หน้าตาจะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นหนึ่งชั้นนะฮะ ชั้นล่าง ส่วนชั้นต่อไปเราก็จะสร้างลวดลายนะครับ เข้ามาประกบทีละชั้นนะฮะ อันนี้เราก็จะทำเป็นชั้นที่สองนะฮะ อันนี้ต้องใช้เวลาในการแต่งนิดนึงนะฮะ เพื่อให้มันได้สนิทกัน เมื่อเราได้ตัว แผ่นชั้นที่สองแล้วนะฮะ ต่อไปเราก็จะต้องออกแบบลวดลาย ซาวนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เมื่อเราฉลุลายได้แล้วเราก็เอานำมากระติดตั้งเข้าด้วยกันนะครับ เราก็จะได้ตัว ซึ่งจะเป็นลวดลายของโครงสร้างนะครับ ตัวซาว เมื่อเราได้ตัวโครงสร้างตัวบนแล้วนะฮะ เราก็มาทำตัวตำแหน่งที่เราจะวาง power นะฮะ ก็คือเป็นตัวกล่อง ที่จะบล็อก ตัว power เอาไว้นะฮะ ข้างล่างนี้จะใส่ทั้ง sub power sub ทั้งหมด สี่ ตัวนะฮะ